ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ EP นี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เป็นช่วงพักกลางวันครับ พักเที่ยงครับ ก็ได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ พอดีมีหมูที่ซื้อมาครับ หมูย่าง หูหมูย่างที่ซื้อมาไว้ ก็เลยเอามาต้มครับ ต้มเพื่อที่จะล้างสิ่งสกปรกออก ตอนนี้เราก็มาเตรียมเครื่องครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดหยัง ล้างมะเขือเทศไว้ ล้างพริกมาครับ แล้วก็มาเบิ่งดูว่านุ่มหรือยัง หูหมูที่เราได้ต้มไปประมาณสัก 30 นาทีแล้วนะครับ พริก ตอนนี้ก็มาบิดผักชีฝรั่งครับ แล้วก็ไปจิ้มเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ได้ครับ ตักขึ้นมาครับ ปิดเตาแก๊สแล้วก็มาที่หน้าเขียงเราเลยครับ เริ่มด้วยการหั่นครับ หั่นแยกชิ้นส่วนที่เป็นกระดูกครับ ส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนนะครับ เอาชิ้นพอประมาณนะครับ เพื่อเอาที่แยกเป็นชิ้นเล็กอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเอามาวางไว้ก่อน เขียงกันหน่อยๆ เนาะ คอยตามไปครับพี่น้องครับ ใจเย็นครับ คลิปนี้อาจจะยาวแหน่ ผมทดลองเบิ่งครับ ว่าท่านใดที่มีโอกาสเปิดมาเบิ่งคลิปนี้ก็อาจจะเสียงอาจจะบ่ดีปานใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับเด้อ เป็นช่วงที่ผมทำคลิปใหม่ๆ เนาะ อาจจะสุ้มเสียงอาจจะยังบ่ดีอยู่ กำลังปรับเสียงอยู่ กำลังปรับว่าอาจจะต้องใช้ปริมาณของการเทสคลิปนี้จักนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ที่ท่านที่ขาดเข้ามาใหม่ก็คือผมยังบ่ทันได้ผ่านนะครับ ยังมีผู้ติดตามอยู่ 8 คนเท่านั้น เป็นญาติมิตร เป็นคนที่รู้จักกัน นี่ครับ หั่นชิ้นพอดีคำเนาะ มื้อนี้ก็ฟ้าวแหน่ แต่รับรองว่านุ่มครับ เพราะว่าต้มนานนะครับ หั่นไว้แล้วก็เอามาพักไว้เนาะ ละเอียดครับ มื้อนี้ขอลองถ่ายแบบละเอียดดูบ้างครับ จากนั้นก็กระเทียมครับ ต้องล้างครับ ต้องล้าง เพราะฉะนั้นถ้าบ่นั้นก็ราครับ รามันเป็นตัวที่เกิดให้โรคไวรัสตับนะครับ โรคตับที่เป็นในมะเร็งนะครับ เพราะฉะนั้นล้างครับ พริกครับ ตามใจชอบนะครับ สูตรนี้ แล้วก็น้ำตาลแหน่ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตำครับ ยั่ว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 เข้าไปครับ เอา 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 ตอนนี้บ่ต้องเบิ่งหยังแล้วครับ เอาใส่พลังแขนครับ เต็มที่ครับ <laughs> เอาครับ เอา กำลังหิวข้าวอยู่พอดีครับ มาตอนเที่ยงๆ เนาะ ก็มาตำอาหาร ตำนี่ล่ะกิน หาบักหุ่งบ่ได้ เอาหูหมูแล้วมาตำ <laughs> ว่าสิบ่หัวตอนที่เฮ็ดคลิปนะครับ แต่มันก็อดบ่ได้เนาะ กราบขออภัยเด้อ เป็นบุคลิก มะเขือเทศพอดีซื้อมาหลายครับ ก็เลยใส่หลายแหน่นิดนึง แต่สูตรนี้มัน เฮาบ่มีน้ำอย่างอื่นนะครับ บ่มีน้ำมะขามเปียก ก็เลยใส่น้ำของมะเขือเทศนี่ครับ เป็นตัวที่ทำให้เกิดอูมามินะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะใส่หลายแหน่เนาะ ตำไปครับ แล้วก็นี่ก็คือรสดีครับ นี่คือตัวชูรสเลยนะครับ ตัวชูโรงเลย เฮาบ่ได้ใส่น้ำปลานะครับมื้อนี้ เอาไอ้รสดี หรือว่าผงปรุงรส รสหมูเนี่ยครับ เป็นตัวที่ปรุงรสเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็บ่ต้องใส่แล้วครับ สากบ่ต้องแล้วครับ มาเบิ่งครับว่าหมูมันสิตกครกจั่งใดครับ แต่ก่อนหมูสิตกครกก็บักนาวตกครกก่อนไหมครับ ผมบ่บี้นะครับ บ่บี้บักนาวนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่มักรสเปรี้ยวนำก็แนะนำให้บี้ครับ อ้าว มือใหม่ก็อ่อนไปครับ <laughs> ยามเที่ยงครับ หิวข้าวสั่นครับ มา อาจจะเป็นแบบเถื่อนๆ แหน่เนาะ อ้าว มากินแบบเถื่อนๆ กันนี่ล่ะเฮา ตามได้ครับ ไผที่มักสูตรก็เฮ็ดไปครับ เพราะว่าทุกคนมีสูตรมีหยังในดวงใจอยู่แล้วครับ รสชาติของเฮา นี่แหละครับ หูหมูที่เฮาต้มจนเปื่อยแล้ว เฮาก็เอามาลงนี่ครับ นี่แหละครับ หูหมูตกครก หรือว่าหมูตกครกครับ ก็เป็นรสชาติของยำ หรืออาจจะเป็นตำไทยก็ได้นะครับ ก็เอาวัตถุดิบ เครื่องปรุงเท่าที่หาได้ครับ คือเป็นตอนที่หิวข้าวแฮงครับ บรรเลงครับ ไผเฮ็ดตามขั้นตอนนี้ก็ ผมบอกผมยังกลืนน้ำลายอยู่เลยครับ ผ่านมาประมาณสัก 2 มื้อ 3 มื้อแล้ว ผมเอาคลิปนี้มาลงครับ เพราะว่ามีคลิปสต็อกอยู่หลายครับ ผักชีฝรั่งโรยนิดนึงครับ นี่ครับ จักแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งไปให้จบเด้อครับ ว่าบ่ได้ตัดเด้นี่ บ่ได้มีตัดต่อเด้ <laughs> เอาจนเบิดเลยล่ะครับมื้อนี้ แซ่บครับ แซ่บ แซ่บอีหลีครับ แซ่บสะใจครับ มักครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ